ไปเติมลม จักรยานรถให้แม่กัน เปิดฝาจุกลม ใส่หัวจำเข้าไปกด ลงไปนิดหน่อย พับฝาปิด ตั้งกระบอก เหยียบ เพื่อความแน่นแล้วก็ ทำการปั๊ม ขึ้นลง แข็งเป๊กแล้วเราก็แกะออก ปิดฝา สุดยอด ใช้งานดีเยี่ยม สนใจซื้อที่ตะกร้าเลยนะ สนใจซื้อที่ตะกร้าเลยนะครับ